สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JANJI Channel นะคะ วันนี้ก็คือจะมาเปิดคลิปก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือว่าพี่แม็กเนี่ยมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดเจนนะคะ แต่ด้วยความที่นางก็ทำตามภาษานางอะเนาะพูดเองถ่ายเองอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่ากลัวเพื่อนๆจะอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ก็เลยจะมาอธิบายสั้นๆ ให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะก็คือว่าเจนเนี่ยเกิดวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นวันที่เจนติดโควิดค่ะทุกคนก็เลยทำให้เจนต้องกักตัว แล้วก็ไม่ได้แบบไปเซอร์ไพรส์ไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้ไปทำบุญคือไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือกักตัวอยู่แต่ในห้อง และทีนี้หลังจากที่กักตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้มีนัดวันกันไปแบบทำบุญกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พี่แม็กซ์นะคะนางก็แอบไปซื้อของขวัญแล้วก็ทำคลิปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ ซึ่งนางพูดเองถ่ายเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูพร้อมกันว่านางจะพูดอะไรบ้างทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่านางจะทำอะไรในคลิปบ้างนะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาย้อนหลังวันเกิดเจนนะครับ ก็คือว่าเจนนะมันเกิดวันที่ 30ถูกไหมวะ นี่ก็อยู่กับช่อง JANJI Channel นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปย้อนวันเกิดของเจนนะครับ ย้อนหลังฮะก็คือว่าเจนมันเกิด 30 พฤศจิกายนนะครับ คือเจนอ่ะไปติดโควิดมาก็เลยไม่ได้ให้อะไรเลยอะไรเงี้ยผมมาซื้อเค้กไปก็ได้แค่แบบ เป่าทางแบบว่าเปิดกล้องเป่ากันนะครับ
โอเค ก็
อือหือ
Happy birthday to you นะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปถือเค้กให้ต่อหน้า เพราะว่าอ้วนไม่สบาย
อืม
ก็ขอให้หายไวๆอย่าดื้ออย่าซนรู้เปล่า
หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
22 ปี
เมื่อกี้บอก20อยู่เลย
ลืม
แล้วเราให้ birthday ด้วย
Happy birthday to you พอแล้ว
เป่ายังให้เป่ายัง
เป่าเค้กด้วยฮะ
ให้เป่ายัง
เป่า
เป่าเลย ขอบคุณค่ะ ตบมือเลย
ส่งมาด้วย เค้กเราชอบไหมเค้ก
ชอบแต่ไม่ได้กิน
เดี๋ยวกินเพื่อ
โอเคครับแต่วันนี้ผมก็ซื้อของขวัญให้เจนนะครับก็คือกระเป๋า เห็นนางอ่ะไปดูมาแล้วนางอยากได้เห็นแบบลองแล้วลองอีก เราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราซื้อให้นะแบบแอบไปซื้อมาแต่คือน้องเจนอ่ะก็ให้ของขวัญผมอ่ะที่แบบราคาสูงแต่ชิ้นเนี้ยมันแค่ 2,700 ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะใส่อันนี้เข้าไปด้วยหน่อยใส่ไปด้วยนะครับก็คืออันนี้เราจะใส่เงินเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจนอ่ะเห็นเงินอันเนี้ยจะตกใจไหม หรือว่าไม่ตกใจเลยหรือตกใจกระเป๋าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะชอบไหมในของขวัญชิ้นนี้ โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับเจนกัน นะ Happy birthday to you นะ
อะไร
ก็ Happy birthday ไง
ถ่ายทำไม
ถ่ายไว้ไม่มีอะไรให้นะมันย้อนมานานจะย้อนหลัง โกรธเปล่า อันนี้ไม่โกรธใช่ไหม
แต่ว่าปวดขี้
นี่ไงปั๊ม เอาไง ถือนะถือนะถือก่อน
ทำไม
ถือ
ทำไม
เห็นวันอยากได้ของขวัญ
ทำไมอ่ะ
วันนะ
ถืออะไรหนูถืออะไร
ซื้อของขวัญมาให้ไง
มีอะไร
ใช่ไม่รู้จะให้อะไรอ่ะ
ให้อะไร
ไม่รู้จะให้อะไร
ให้หนูถือกล้องด้วย
ถือ
อะไร
อะไรเอ่ย
อะไร
อะไรเอ่ย ว้าว
อะไร อะไรอ่ะ
ว้าวก่อนดิว้าวก่อน
ทำไม
ว้าวก่อน
ว้าวอะไร
ว้าวดิ
ว้าว
หลับตาก่อนดิ
อะไรวะ โอ๊ยหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หลับตาก่อน
ทำไม
หลับตาก่อนนะ
อะไร
ให้
อะไรอ่ะ
นี่ไงก็ดูดิ
อะไรอ่ะกระเป๋าแน่เลยกระเป๋าแน่เลย คืออะไรอ่ะ
แกะเลยแกะเลยชอบป่ะ
อะไรวะ
แกะได้เปล่าเดี๋ยวไม่ได้แกะให้
อะไรวะกระเป๋าแหละ ใบนั้นแน่เลย
นาฬิกา
ไม่ใช่นาฬิกาไม่มีสวยๆเฮ้ยทำไมเล็กจังอ่ะ อะไรอ่ะ
เอาไหม เอาไหม
วันที่หนูบอกว่าหนูชอบใช่ไหม
เออ
หนูว่าหนูจะไปซื้อวันนี้พอดีเลย
ชอบไหม
ไปซื้อมาตอนไหน
มาซื้อกับน้องชายสุดที่รัก
วันนั้นแน่เลย ที่บอกว่าไปเซ็นเตอร์พอยต์อะไรอะ
ก็ไปจริง
จะไปทำไมตั้งไกล
เอาของมาให้เขามาแล้วอันเนี้ยตอนที่ถึงแล้วอ่ะไม่ได้บอกก็เลยวิ่งไปซื้อก่อน
ที่ไหนซื้อที่ไหน
ฟิวป้ายยังมีอยู่เลยป้ายน่ะ
แล้วบอกซื้อรองเท้าอ่ะ
ก็รองเท้ากลัวซื้อไซส์ผิด ดูให้หมดดิมันดูสวยเปล่าดูดิไม่ตำหนิอะไรเปล่า
ไม่มีหรอก
ส่งซิปรูดได้เปล่าไม่รู้
ใช่
เหมือนทีแรกซิปมันรูดไม่ค่อยได้ทีแรกจะไม่เอามาเลยไม่ซิปข้างในมันเป็นไรไม่รู้
ซิปข้างในทำไม
แล้วผมมันรูดไม่ค่อยได้อะ
อุ้ย อะไร ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรอันนี้คืออะไร
ไอ้
ให้อะไรเนี่ย ทำไมให้ตังค์อ่ะ
ไม่รู้จะซื้ออะไร
ทำไมให้ ไม่ให้จริงเหรอ
นะจริง
จริงปะเนี่ย
จริง
ให้หมดเนี่ยเลยนะ
ให้หมดเลย ไม่เอา
จริงจังวะ
จริงจังไปกดมาเมื่อเช้า
ให้หมดเนี่ยเลยเหรอ
หมดนี่เลย
อะไรเนี่ย
100,000มั้ง
เอาดีๆ
ให้หมดเลย
ทำไมให้เยอะจังอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าต้องได้คืน
หวังเหรอ
ไม่หวัง ถูกใจไหม
ทำไมให้ตังค์
ถูกใจหน่อยมากกว่ากันนะ อันนี้ดูไม่สนใจเลย นะ
โอเค อันนี้คือของขวัญใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นปลอมๆใช่ไหม
เอาไว้ใส่ตังไงกระเป๋าต้องคู่กับตัง
อ๋อก็เลยประเดิมให้เลย
ใช่
โอ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้าน บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายเลย
ทำไมอ่ะอันนี้คือทำเปิดคลิปมาเหรอหรือว่าอะไร
ไปคิดมา
จริงวะ ก็เดี๋ยวเอาตังค์นี้ไปนี่เลย
อะไร
ไปใส่ธนาคาร
บ่ายยังอ่ะ
ไม่เอา
บ่ายก่อน
เฮ้ยทำไมให้ตังค์อะทำไมไม่ให้
มีเรื่องไม่ถูกจริงๆว่าจะซื้ออะไรให้ไง
ตอนแรกคิดว่าอ้วนแบบว่าเลือกของไว้แบบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยไม่มีเค้กหรอไม่ได้เป่าเค้กเลย
ก็เป่าไปแล้วก็บอกมาในคลิปแล้วต้องเปิดบอกว่าเป่าแบบว่าเปิดกล้อง
จริงอะ
เนื่องจากเจนติดโควิด
เออไปติดมาจากไหนก็ไม่รู้
หลายวันต้องเยอะต้องแยะไม่ติดติดวันเกิดดูอ้าว
อืมอันนี้น่ารักอะ
ได้ปะ
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็น่ารักแบบเก็บเป็น moment อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งในแต่ละทุกปีในวันเกิดทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีของขวัญแลกกันอย่างนี้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งเอาจริงๆอะถ้าไม่มีของขวัญอะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่แบบไปกินข้าวหาอะไรกินอร่อยๆกินกันอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ด้วยความเป็นชนินทรไงก็ต้องมีของขวัญแล้วก็ต้องอลังการแบบนี้ทุกปีก็ไม่รู้ทำไมงงเหมือนกันวันนั้นคือเป็นวันที่เร่งรีบมากเพราะว่าธุระก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าต้องไปทำธุระต้องมารีบไปนู่นรีบไปนี่อะไรเงี้ยก็คือจริงๆอะเรามีงานกันแทบทุกวันแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่ว่างวันเดียวก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำงานทุกวันแต่งหน้าทุกวันทำไมหน้าถึงไม่มีสิวเลยอะเข้าสินค้าไปหนึ่งก็คือจะบอกอันนี้จะบอกจริงๆคือใช้จริงๆทุกคนคือเจนอะไปเจอในเซเว่นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เจนอะหน้าแบบเป็นผดเยอะมากด้วยความที่เราแต่งหน้าบ่อยๆแต่งหน้าทุกวันมันก็เลยทำให้เราแบบว่าผิวเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอเจนก็เลยไปได้ตัวนี้มานะคะแล้วก็ลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเจนจะขึ้นรูปนะคะว่าหน้าเจนนะเป็นรอยแดงแบบเยอะจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจนนะมีปัญหาผิวแห้งซึ่งคนผิวแห้งอ่ะน่าจะมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะแต่งหน้าไม่ติดตัวนี้นะคะก็คือ
ลาลิโอกิก้าวิตบี3 เจลครีม
ตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นลดรอยหมองคล้ำรอยดำรอยแดงจากสิวแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเขามีวิตามิน B3 นะคะ ที่ช่วยปรับสภาพผิวเนี่ยให้สม่ำเสมอนะคะ รอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยก็คือดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกสภาพผิวหน้าเลยนะคะ ก็หาซื้อง่ายมากที่ 7-Eleven ทั่วไปได้เลยนะคะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย